หลุดมาทั้งก้อนแบบนี้ใช้ rubber base แบบกระปุกเสริมหน้าเล็บวงเล็บนะคะว่าไม่ได้ทา base ก่อนสองวันหลุดแบบนี้ อาการแบบนี้เกิดจากอะไรได้บ้างคะ จากที่ดูนะคะ อาจารย์ว่าแบบนี้ไม่น่าจะเกิดจากลูกค้าค่ะ น่าจะเกิดจากทางฝั่งเราเองเนี่ยแหละค่ะ ช่างหรือผลิตภัณฑ์อันดับแรกนะคะ เรื่องของการเตรียมหน้าเล็บค่ะ จะสังเกตว่าหน้าเล็บก็ดูมีการเตรียมอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าช่างได้ใช้ primer ใช้ พี เอช Bond ปรับความเป็นกรดเป็นด่าง หรือเช็ดหน้าเล็บให้สะอาดก่อนทา rubber base หรือเปล่า แต่ในส่วนที่ถามว่าไม่ได้ทา base ก่อนหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะ rubber base เป็น base อยู่แล้วค่ะ ปกติแล้วเสริมหน้าเล็บก็อยู่ได้ หนึ่งถึงสอง เดือน หรืออยู่จนกว่าเราจะถอดเล็บในรอบถัดไปเลยถูกไหมคะ ถ้าหลุดเร็วขนาดนี้ก็ต้องดูที่อาจารย์บอกค่ะว่า ช่างเตรียมหน้าเล็บด้วยน้ำยาที่ครบหรือเปล่า หรือเช็ดทำความสะอาดได้สะอาดดีไหม ถัดมาก็คือในเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าที่ใช้เนี่ยคือยี่ห้อไหนและของแท้หรือไม่ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า ปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเล็บเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างต่างกันมาก ตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยหลักพันนะคะ ดังนั้นถ้าเราเลือกอย่าเลือกเพียงแค่รีวิวค่ะ ให้เลือกจากช่างที่ใช้จริง หรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพหน่อยค่ะ ก็จะทำให้เราทำงานง่าย แล้วก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกับลูกค้าแบบนี้ แต่ถ้าคุณเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะคะ ไม่ได้ถูกเลยค่อนข้างสูงด้วย แล้วช่างส่วนใหญ่ใช้ก็ไม่มีปัญหา อันนี้ต้องพิจารณาแล้วค่ะว่าเราพลาดตรงไหน จากผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดีแล้วนะคะ ในการทาเราอาจจะทาบางหรือทาหนาเกินไปก็มีผลนะคะ ถ้าเราทาหนาไปอบไม่แห้งก็อาจจะร่อนจะหลุดแบบนี้ได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะทาให้ลูกค้าไม่จำเป็นต้องทาหนาค่ะ ทาบางก่อนก็ได้ แล้วก็อบแห้งแล้วก็อาจจะทาเพิ่มหากต้องการเสริมหนา แบบนี้ก็ได้ไม่ว่ากันรวมไปถึงอย่าลืมนะคะ เช็คเครื่องอบด้วยค่ะ ไฟเราอ่อนแรงหรือเปล่า หรือมีไฟดวงไหนดับหรือเปล่า เวลาใช้หรือเวลาทำงานต้องดูอุปกรณ์เราให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หากเจ้าของโพสต์นี้เห็นคลิปของอาจารย์อย่าลืมกดบันทึกและนำไปใช้นะคะ